กราบเรียนท่านประธานในพิธี ในนามของคณะผู้จัดงานรู้สึกยินดีและขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีวันนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยได้จัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติ อันเป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมทางภาษาที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ ดิฉันขอรายงานสาระสำคัญของการจัดงานตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีดังนี้ พิธีเปิดโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ดอกเตอร์จันทร ก่ำภักษร มีการแจกรางวัลการประกวด แต่งคำประพันธ์ร้อยกรอง คัดลายมือ เขียนเรียงความ และการตอบปัญหาวันภาษาไทย ทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นตอนปลาย มีการสาธิตการละเล่นของไทย และสาธิตทำอาหารคาวหวานในวรรณคดีไทย ในช่วงพักกลางวันของแต่ละวัน มีกิจกรรมเดินกะลาของนักเรียนทุกระดับชั้น และการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้จัดให้มีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ครูภาษาไทย และพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นนักปราชญ์ทางด้านภาษาไทย ณ ห้องปฏิบัติการภาษาไทย ขณะนี้กิจกรรมต่างๆ ได้เสร็จสิ้นแล้ว ดิฉันใคร่ขอขอบคุณคณาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มที่ได้บูรณาการจัดงานจนเป็นผลสำเร็จ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานมอบโอวาทและกล่าวปิดงานในครั้งนี้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ